มันกลับมาอีกแล้วกับการสุ่มกาชา ตัวโกงเต็มไปหมดเลยเนี่ย อ่ะสุ่มเลย จะได้ตัวเนี่ยระเบิดเนี่ย จะได้ไหม หนึ่งสอง สาม อุ้ย เออ5 ดาวอยู่
菓子を用意するなら構ってやらんでもないぞ。
โอ้โห นี่ จะได้ควินซี่อ่ะ โน ได้หนึ่งตัวก็ดีแล้วก็ดีแล้วไม่เกลือแล้ว การสุ่มครั้งแรกก็ไม่เกลือแล้ว หนึ่งสอง สาม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
1対1じゃ勝ち目ない。
เค็มเลยเนี่ย โน อุตส่าห์มา3ตัวเนี่ย มาทำไม3ตัวแล้ว ไม่5 ดาว ไป หนึ่งสอง สาม เฮ้ยเฮ้ย เออยังได้อยู่ยังได้อยู่
夜市様も参加されるのなら
โอ้โหคู่กันเลย
やぶさかではない。
ตุยฟง ก็ดีแหละเออ ก็ดีอยู่อะ ได้5 ดาวมา2ตัว ไป หนึ่งตัว เออ โอ้ยหนึ่งคือตัวมัน เอา ได้ไม่แสงซะนั่น ไม่มีแสงด้วยมาหนึ่งตัวเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย จะเกลือไปไหนเนี่ย รอบนี้แหละ ควินซี่ต้องมาแล้วรอบนี้ ควินซี่ต้องมาแล้ว ไม่มาไม่ได้อะ
私の爆撃は防げないのよ。
เอ้ยได้แล้วได้แล้วระเบิดสุดยอด ตัวที่อยากได้ได้แล้วได้แล้วตัวที่อยากได้เนี่ย สวย ในตัวอยากได้แล้ว ตัวนี้แหละอยากได้ตัวนี้เนี่ย แต่ว่า ลูกแก้วยังเหลืออยู่เลย สุ่มแล้วกัน สักครั้งอ่ะสักครั้งหนึ่งอ่ะ หนึ่งตัว โอ้โห เค็มเลย รอบนี้เค็มเลย อยากได้อีก อยากได้อีก ขออีกได้ไหม หนึ่ง สอง โอ้โห เค็มอีก โอ้โห ไม่น่าสุ่มเลย เค็มเลยอ่ะสุ่มไม่สุ่มอ่ะเค็ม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 ไม่สุดอ่ะเค็ม เค็มไม่สุดเลยรอบเนี้ยอ่ะ ไป เค็มไม่สุดเลย เค็มไม่สุดเลย <laughs> เค็มสุดเลยเออ เค็มสุดเลยเนี่ย เค็มอย่างสุดเลยตะกี้เนี่ย ได้ตัวอะไรบ้าง ได้กี่ตัวหนึ่ง สอง สาม ได้สามตัวก็ดีอยู่อ่ะ เออ อยากได้ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้สวยอ่ะ
私の爆撃は防げないのよ。
หยุด หยุด หยุด